สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้ช่องครูอุ้มมุมสบายนะครับบ่ได้ถ่ายคลิปกินโดนครับพี่น้อง พาพี่พาน้องมากินตำหมูยอครับ ตำหมูยอนี่ครับตำหมูยอซั่วใส่ข้าวปุ้น เป็นตาแซ่บครับ แล้วก็มีปูนาครับ ปูนาตัวใหญ่งามๆครับ เลี้ยงไว้ฟาร์มโรงเรียนครับ พอดีอากาศหนาว ปูตายแล้วก็เป็นปูที่เพิ่นก้นมาให้นะครับมันขุดมาให้ตามไร่ตามนามันเลยบ่ทนปานใดครับ อากาศเปลี่ยนเปลี่ยนที่อยู่ใหม่นะครับ มันก็เลยมาเป็นแนวกินให้ครูอุ้มถ่ายคลิปกินอ้างพี่อ้างน้องครับ ก็ได้ตำหมูยอครับ มีถั่วฝักยาวแล้วครับ แตงกวาผักสลัดนะครับ บ่ได้ถ่ายคลิปกินโดนครับพี่น้องจั่งใดก็ฝากเป็นแรงใจกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ครูอุ้มด้วยเด้อครับมา ปีใหม่มานี่แหละครับเริ่มถ่ายคลิปกินอีกรอบครับพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันครับ จดจาดนำกันพี่น้อง หมูยอแซ่บๆครับ อืม ลองเบิ่งปูครับ ปูยามนี้มันเด้พี่น้อง อืม ปูยามหนาวมันหอมพร้อมครับ มื้อวานถ่ายคลิปกินซั่วข้าวปุ้นพี่น้อง กุ้งกด ผิดเป็นแบบหมดย่นเวลานะครับบ่ได้คลิปอ้างพี่อ้างน้องเลยครับ อืม มันครับ มันเลยครับเนี่ย สุดยอดเลย ถั่วฝักยาวสดๆหวานๆครับ ช่วงนี้ครูอุ้มก็กำลังมีโครงการเลี้ยงปูนาครับ เพื่อนๆผู้ใดสนใจพี่น้องผู้ใดสนใจก็กดติดตามไว้ครับ กลุ่มที่แชร์ประสบการณ์ลงช่องนี่แหละครับ อยากเลี้ยงญ้อนว่าเจ้าของมักครับ แล้วทุกมื้อนี้ก็เริ่มหายากครับพี่น้อง อื้อหือมันปูพี่น้อง หอมหอม อืม สุดยอดครับ มันอีปู กินยากจักหน่อยแต่ว่าแซ่บครับหอม สดใส่กับน้ำปลาร้านัวๆบัดเว้ยเอาเลย อืม เบิ่งดูพี่น้อง ตัวใหญ่ครับ อืม อืม แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย ซดน้ำปลาแดกรองคอครับ อืม อ๋อแซ่บขนาดพี่น้อง เผ็ดครับ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดทั้งนัวพี่น้องเอ้ย ครับ จั่งใดก็ฝากติดตามด้วยนะครับเด้อผู้ใดอยากเฮ็ดกินก็ลองเบิ่ง แซ่บๆคือครูอุ้ม ครูอุ้มตำกินเองบ่เป็นหรอกครับแม่บ้านตำให้ครับครูหลิวตำให้ ให้เครดิตเพิ่นแหน่ครับ ยังไงก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะ พบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ
Motion Elements. Motion.